ผมจะมากู้รถไถมาดึงรถไถลากพ่วงที่มันตกน้ำในวิดีโอที่แล้วแล้วกันนะครับ โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับเสียหายแบบหนักมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับก็ เดี๋ยวมาดูว่าจะขึ้นหรือเปล่าไปดูกันได้เลยครับผม คือว่า เป็นอะไรที่แย่มากๆนะครับคุณผู้ชมครับ มันแย่จัดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยก็เดี๋ยวจะไปเอารถไถมาแล้วกันนะครับเราไม่ต้องซื้อใหม่เพราะว่าเรามีรถไถอยู่ตรงนี้ ไปครับไป ผ่านหน้ามีไหมผ่านหน้ามีอยู่ผ่านหน้ามีอยู่ไปเอา ผ่านหน้ามีอยู่ไปเอามา กึบไปเอาเฮ้ยไม่ใช่ ไปครับมา ไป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 เลย ไปเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะดึงขึ้นหรือเปล่าซึ่งรถตอนนี้รถเราหนักมากๆแล้วเพราะว่าผม ใช้ตัวถ่วงนะเอ้ยตัวถ่วงแล้วกันนะผม ทำไมรถคันนั้นมันยังจมอยู่วะ ตัวถ่วงแล้วกันนะผมมีตัวถ่วงแล้วกันนะผม ไปครับไป วันนี้อยู่กับ คูโบต้าแล้วกันนะคุณผู้ชมคูโบต้าใหญ่เลยแล้วกันนะวันเดย์ วันออนแดสามารถติ๊กได้หลากหลายอย่างหลากหลายยี่ห้อมากนะครับนี่ครับเห็นไหม สรุปก็เปิดเอ้ยสรุปก็เปิดได้นะครับเย้ย ไปครับโอ้โหซิ่งจัดเลยว่ะอ๋อระหว่างที่รถซิ่งซิ่งเนี่ยผม ขับโคตรชิวเลยย้าย ต่อไปมันกล้องตะกล้องไม่เอากลับมาโอ้ดิฟ ทำไมตะกล้องไม่ เยอะพัวเอ้ยไม่โดนทำไมตากล้องพี่ไม่ทำงานวะ โอ้ตากล้องมันไม่ตามไอ้ตากล้องมันขี้เกียจอ่ะคุณผู้ชม นะผม ตากล้องขี้เกียจเกิน ไปเป้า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 โอ้โห มันเกือบคว่ำคุณผู้ชม โคตรซิ่งอ่ะคุณผู้ชมดูดิ โอ้ซิ่งจัดเลยว่ะ มีใครให้ซิ่งกว่านี้ไหมเนี่ย ขับผมขับเท่าไหร่วะตอนเนี้ย ความเร็ว53นะครับ เยอะต้นไม้ เอาละครับผมมาถึงแล้วโอเคเดี๋ยวผมไปเอาตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวดึงนะครับตัวดึง ใจแข็งๆไว้ก่อนนะเป้นะ คุณไหลโอ้โหไม่วิ่งไม่ดูทางตกน้ำจุ๋มเลยคุณผู้ชมแม่สุดยอดจริงๆเลยว่ะ ว้าวแล้วครับผมมาแล้วครับเยอะ พัวอุ้ยทำไมมันคืนล้อช้าจังวะเนี่ย มา ผ่านหน้าผมจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเอาไอ้ตัวดึงไปก่อนแล้วกันนะครับ ฮะ เอาตัวดึงมาก่อนมา เอาตัวดึงมานี่ก่อนตัวดึงมานี่ก่อน ตัวดึงนี่มันสามารถต่อข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้นะครับ คือส่วนผมจะต่อข้างหน้าแล้วกันนะครับ คือตัวถ่วงมันสามารถต่อหน้าหรือต่อหลังก็ได้คุณผู้ชม มันสามารถต่อหน้าหรือต่อหลังก็ได้ต่อได้หมดนะครับต่อได้หมด นะครับผม ข้างหน้าก็แต่ว่าผานเนี่ยผานไถมันจะต่อได้แค่ข้างหลังแล้วกันนะครับ มาดูกันนะว่าจะลากไหวหรือเปล่านะครับผมเยอะ นี่ จะลากไหวหรือเปล่ามาดูดิมาดูเด้อ โอ้อันดับแรกเราต้องไปเอาผานออกก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยโอ้โห ผมเอาผานออกก่อนโอ้โหเสียงจุบจับจุบจับเลยคุณผู้ชม โอ้โหแม่งล่วงไปได้ไงต้องระวังนะครับเราต้องระวังเป็นอย่างสูงนะครับ โอเคครับโอ้โหใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นเย็นไว้นะครับลูกพี่ครับ ใจเย็นนะครับ ทุกอย่างต้องใจเย็นเย็นแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับแหม มันจะเย็นไหวหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่เอ้ย มันจะเอาอะไรมาเย็นอีกเดี๋ยวพี่โอ้เท่านี้ผมยังเย็นไม่พออีกเหรอพี่เออ โอ้ผมจมน้ำเนี่ยพี่ไม่เห็นเหรอพี่โอ้พระเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นแบบซูมแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้มองเห็นแล้วกันนะครับ นะครับผม จะได้มองเห็น จะได้มองเห็นแบบ ชิวๆแบบนี้นะครับผมจะได้แบบภาพสวยๆ โอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นดึงกันในนาทีที่6แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ นาทีที่6สกปีนะครับคุณผู้ชมครับมาแต่ว่าตอนนี้เรามาตรวจสอบกันก่อน ผมว่ายน้ำนะครับผมว่ายน้ำอยู่นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ โอ้พระเจ้าเอ้ยนี่มัน ถ้าไม่ไหวก็ต้องเดี๋ยวจะเป็นรถขุดนะครับคุณผู้ชมอาจจะเป็นบูมยาวก็ได้นะครับ คือรถขุดบูมสั้นก็เคยล่วงแล้วนะครับตรงนี้ <laughs> บูมสั้นบูมยาวก็เคยล่วงแล้วนะครับ ลึกมากๆนะครับสำหรับน้ำหนองนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูดิโคตรโคตรแบบโคตรลึกเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับลึกแบบลึกเลยอ่ะลึกลึกจริง ๆ นะครับผมเราต้อง ปานีประนอมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ เย้ ดึงผิดเย้ ค่อยค่อยเบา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  โอ้เหมือนจะขึ้นนะครับ อืดเหมือนจะขึ้นเหมือนจะขึ้นเอ้ยใครก็ได้เดี๋ยว พอจะหมุนพวงมาลัยได้ยังเอ้า อ๋อเดี๋ยวมันต้องมีคนไปหมุนพวงมาลัย เดี๋ยว ต้องมีคนไปหมุนพวงมาลัยอ๋อ รู้สึกว่าน้ำจะพ้นแล้วนะครับจะขึ้นพ้นน้ำมานิดนึงแล้ว เดี๋ยวจะต้องหมุนพวงมาลัยนะครับผู้ชมจะเดี๋ยวหมุนพวงมาลัยหมุนพวงมาลัย นะครับผม เอาละไปกันต่อเย้ อืออืออืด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  อืดอืดมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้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 ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ครับไม่ยากเท่าไหร่ครับเย้ย โอ้ไม่ยากเท่าไหร่คุณผู้ชมไม่ยากเท่าไหร่มา สุดยอดสุดยอดสุดยอด เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันเลยร่วมด้วยช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะครับผมนั่นแหละนั่นแหละมาเลยพี่มาเลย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  เอาเดี๋ยวกดผิด มาเลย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  อืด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 ล้อฟรีครับล้อฟรี พ่วงไหวหรือเปล่าพ่วงขึ้นไหวไหม ต่อพ่วงขึ้นด้วยนะครับ โอ้โหพ่วงไม่ขยับเลยว่ะ มาขยับปะน่ะ ไอ้ผมใช้แรงถอยนะผมไม่ได้ใช้แรงเดินหน้านะมันมีด้วยเหรอวะใช้แรงถอยดึงเนี่ย ฮะมันมีด้วยเหรอ มันมีด้วยเหรอวะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ มันมีด้วยเหรอวะใช้แรงถอยเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ย เอ้ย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  ผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะสตาร์ทไม่ติดหรอกคุณผู้ชม นะครับผม เฮ้ยอย่าไปดันเขาล่วงอีกดิพี่ คือมันไม่ใช่โซ่นะครับนั่น มันไม่ใช่โซ่ไงคุณผู้ชมเวลาเราเดินหน้าปุ๊บคือไอ้นั้นมันจะถูกดันไปทันทีเลยอ่ะ นะครับผม อืด อืดอืดชะอืดอืดอืดแหม่เนื้ออืดบัวบานเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ไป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  ไป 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 อือหือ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 อือ มันไม่ขึ้นว่ะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาแบตเตอรี่มาต่อดูดิพี่เผื่อมันจะขึ้น โอ้โหแต่ว่าลงน้ำแบบจุ๋มหายไปเลยนะครับคุณผู้ชม หายไปเลยนะครับโอ้ แล้วก็มาโผล่ฝั่งเนี้ย โอ้เอาไงดีวะเนี่ยโอ้ เอาไงดีวะคุณผู้ชม เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีเนี่ย เอาไม่สามารถดับเครื่องได้ด้วย เอ้ยเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วไป โอ้มันลากไม่ขึ้นว่ะคุณผู้ชม โอ้ มันดึงไม่ขึ้นดิ รถมันมีกำลังหรือเปล่า นี่ผมขนาดผมใส่ตัวถ่วงมาด้วยนะเนี่ย เอ้ยมันไม่ขึ้นว่ะมันต้องหาเหลี่ยมใหม่ว่ะ มันต้องดึงมันต้องดันแล้วก็กระชากไปอึ๊บอึ๊บกระชากไป ดันแล้วก็ต้องกระชากใหม่ครับ กระชากไป เหลี่ยมใหม่เอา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 เหลี่ยมใหม่ เอาเหลี่ยมใหม่เอาเหลี่ยมใหม่คุณผู้ชมเอาเหลี่ยมใหม่ มันต้องเอาเหลี่ยมใหม่นะครับ เอาเหลี่ยมใหม่ ขึ้นไหมไม่ขึ้นอีกโอ้ยอันนั้นมันก็มีแรงด้วยเหรอ เฮ้ยทำไมล้อมันหมุนตามเราอ่ะ เอาเลยเอาเหลี่ยมใหม่เอาเหลี่ยมใหม่ โอ้อ๋อแสดงว่าไอ้นั้นมันก็ขับเคลื่อนด้วยรถคันนั้นมันก็ขับเคลื่อนด้วยคุณผู้ชม ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมไม่ขึ้นอีก เนี่ยแสดงว่าคันนั้นมันก็ขับเคลื่อนด้วยนี่หว่า ผมเอาเหลี่ยมใหม่นะผมเอาเหลี่ยมใหม่ผมจะเอาเหลี่ยมใหม่ โอ้โหมันขึ้นไม่ได้เหรอ ไอมาแล้ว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 เอ้ย มาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ขึ้นว่ะอะไรวะเนี่ย มันไม่ขึ้นว่ะ ผมเอาผานออกไปก่อนนะครับ ยังไม่ขึ้นครับคุณผู้ชม ยังนะครับยัง แม่อะไรวะเนี่ย เอาออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาถ้าจะเอามาอีกสัก3คันเนาะคุณผู้ชมว่าเอ้ยเอามาอีกสักคันเป็น3คันเนาะ จะดีมากๆเลยเนาะ ยืดกระชากครับต้องกระชาก เอาเหลี่ยมใหม่ดิเอาเหลี่ยมฝั่งนี้ดิ เย้ โอ้เหลี่ยมฝั่งไหนมันจะดีวะทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ คือพ่วงนี่เราไม่ต้องไปถอดเลยนะครับคุณผู้ชม ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะพ่วงนี่เราไม่ต้องไปถอดถ้าถอดนี่ซวยนะเอาขึ้นยากกว่านี้อีก เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ไง โอ้โหขึ้นโอ้โหบทจะขึ้นพี่ก็ขึ้นง่ายๆเรียบร้อย โอ้เรียบร้อยครับผม โอ้บทจะขึ้นก็ขึ้นง่ายๆอย่างนี้เลย อ๋อ โอ้บทจะขึ้นก็ขึ้นง่ายๆเลย โอ้เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชม อ๋อเป็นไงล่ะสุดยอดไหมล่ะโอ้โหเรียบร้อยครับผม รถมีรถตรงไหนเสียหายไหม โอ้ใช้งานได้เหมือนเดิม <laughs> ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับมาสุดยอดเลยครับโอ้โห ไปครับเดี๋ยวไปจอด เอาไปจอดที่บ้านเราดีกว่าไหม จอดที่อู่ดีกว่าไหมเดี๋ยวไปเช็ครถด้วย เดี๋ยวพี่เอาพ่วงไปต่อด้วยนะผม เอาพ่วงไปต่อด้วยพี่ นี่เอา สวัสดีครับพี่สวัสดีครับไปครับมา โอ้ยยังซิ่งได้เหมือนเดิมว่ะยังซิ่งได้เหมือนเดิมว่ะ มันจะซิ่งเกินไปเปล่าอันนี้โฟล์ลิฟต์นี่ขับได้นะครับคุณผู้ชม เอาเดี๋ยวไปซ่อมก่อนไปซ่อมก่อน เดี๋ยวผมเอาไปเข้าอู่ก่อนแล้วกันนะครับนี่เอาเข้าอู่ก่อนเข้าอู่ก่อน ซ่อมให้หน่อย โอ้โหพระเจ้าซ่อมให้หน่อยพี่อันนี้เปิดได้ปะเนี่ย เปิดไม่ได้ครับผมอันนี้ปิดได้ปะอันนี้ปิดได้ โอเคผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาคันนี้ไปก่อน อันนี้มันจะต่อได้ยังไงอ่ะมันต่อไม่ได้ดิแล้วต่อสามารถต่อข้างหน้าได้ปะ ต่อข้างหน้าได้ปะ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว โอ้โหพระเจ้ากว่าจะช่วยได้เนาะคุณผู้ชมเนาะ ขึ้นอย่างยากเลยอ่ะ ขึ้นยากจริงนะผม ไป โอ้ วิ่งขึ้นเนินสบายใจเฉิมเลยว่ะฮะ สบายใจสบายใจ โอ้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะวิดีโอนี้อาจจะไม่ยาวแล้วกันนะผมมันไม่อยู่กลางจอใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีราตรีสวัสดิ์ พัวนี่ไง โอ้ยก็ถือว่าช่วยได้นะครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาเอาไปลากอ้อยแล้วกันนะครับ โอ้วิดีโอนี้ลากไอ้นี่เปิดฉากแม่งจมน้ำไปซะเลยนะครับผม ไปครับสวัสดีครับ